สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง 6 ข้อดีของการเลี้ยงแมวที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากความน่ารักและเป็นเพื่อนคลายเหงา แมวอาจจะมีประโยชน์มากกว่านั้นค่ะ อย่างแรก เสียงครางของแมวช่วยรักษากระดูกและกล้ามเนื้อ เสียงเพอของน้องแมวเป็นหนึ่งในเสียงที่ฟังแล้วผ่อนคลายที่สุด การที่แมวส่งเสียงแบบนั้นออกมาเนี่ย แสดงว่าเขากำลังมีความสุขกายสบายใจอย่างมาก และเสียงนี้เองก็มีส่วนช่วยในการรักษากระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งเสียงเพอของแมวจะมีช่วงความถี่อยู่ที่ 20-140 เฮิรตซ์ โดยมีงานวิจัยได้ออกมาบอกว่า เสียงที่มีความถี่ในช่วง 18-35 เฮิรตซ์นั้น จะมีผลดีต่อการเคลื่อนไหวของข้อต่อ หลังจากที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บมา อีกทั้งยังช่วยในการรักษากระดูกและกล้ามเนื้อให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าร่างกายจะอยู่ในภาวะความดันที่ต่ำ และยังช่วยรักษาอาการหอบหืดได้อีกด้วย อย่างที่สอง แมวทำให้ผู้ชายดูมีเสน่ห์มากขึ้น เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาที่เราเห็นผู้ชายเลี้ยงแมวเนี่ย เรารู้สึกอยากจะเป็นแมวตัวนั้นขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวค่ะ จากงานวิจัยของดร.จูนิโคล พบว่าผู้หญิงจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่เลี้ยงสัตว์ และมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า 90% ของผู้หญิงโสด ชอบผู้ชายเลี้ยงแมวมากกว่าผู้ชายที่ไม่เลี้ยงแมว โดยจะรู้สึกว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยที่เลี้ยงแมวจะดูน่ารักและ take care เก่ง อาจจะเพราะเนื่องจากว่าเจ้าแมวนั้นเป็นสัตว์ที่ถือได้ว่าเอาใจยาก แถมยังเห็นเราเสมือนเป็นทาสอีกด้วย 3. แมวเปรียบเสมือนยาวิเศษช่วยบำบัดความรู้สึก แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ช่วยให้คนสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากๆของชีวิตไปได้ อย่างเช่น หลังการสูญเสียคนรักด้วยการพูดคุยปัญหากับแมว เพราะเจ้าแมวนั้นจะไม่ซ้ำเติมความผิดพลาดหรือตัดสินคุณเหมือนการบอกกล่าวกับคนอื่น แต่แมวจะรับฟังทุกอย่างทุกคำพูดอย่างตั้งใจ ดังนั้นแมวจึงเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการบำบัดที่จะช่วยให้ความเจ็บปวดภายในนั้นหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และเนื่องจากความรักแมวเป็นความรักแบบที่ไม่มีเงื่อนไข และความรักนี้เองที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า แมวสามารถช่วยลดความรู้สึกหดหู่ ความกังวล หรือความรู้สึกกดดันได้ 4. แมวช่วยลดความเสี่ยงการเกิดภูมิแพ้ในเด็ก เมื่อปี 2002 สถาบันสุขภาพแห่งชาติได้มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่า เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 1 ขวบที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับแมว จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภูมิแพ้ได้ เพราะการที่เด็กได้อยู่ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงเร็วมากเท่าไหร่นั้น ก็จะยิ่งลดความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ได้ ไม่ใช่แค่แพ้ขนสัตว์ แต่รวมไปถึงภูมิแพ้ชนิดอื่นๆ เช่น การแพ้ฝุ่นหรือการแพ้อากาศอีกด้วย และเด็กที่อาศัยอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกับเจ้าแมวนั้น มีสถิติในการหยุดเรียนน้อยกว่าเด็กอื่นๆทั่วไป โดยมีค่าเฉลี่ยการหยุดเรียนอยู่ที่ราวๆ 9 วันต่อปีเท่านั้น ส่วนสาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเด็กที่เลี้ยงอยู่กับแมวมักจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่าเด็กทั่วไป พร้อมกันนี้ยังพบว่าเด็กกลุ่มนี้เองก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหูอักเสบน้อยลงอีกด้วย 5. แมวช่วยเด็กออทิสติกได้ หลังจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยควีนแลนด์ พบว่าเด็กออทิสติกที่อาศัยอยู่กับแมว มีแนวโน้มที่จะพูดคุย สบตา และยิ้ม มากกว่าเด็กออทิสติกทั่วไป เนื่องจากว่าความอ่อนโยนของน้องแมวนั้นสามารถเข้ากันได้กับเด็กๆเหล่านี้ และจากการศึกษาพบว่า 81% ของเด็กที่อาศัยอยู่กับแมว มักจะมีการระบายความรู้สึกกับแมว มากกว่าที่จะพูดคุยกับเพื่อนหรือพ่อแม่ ในขณะที่เด็กอีกกว่า 87% นั้น เห็นแมวเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของตัวเองอีกด้วย 6. การเลี้ยงแมวทำให้มีความสุขมากขึ้น การเลี้ยงดูแมวช่วยกระตุ้นการผลิตสารออกซิโทซิน หรือฮอร์โมนแห่งความรัก ก็เลยเป็นต้นเหตุให้เวลาที่ผู้เลี้ยงแมวเนี่ยดูแลเจ้าแมว กลายเป็นการสร้างความสุขให้แก่ตัวเองอีกด้วย มหาวิทยาลัยมิสซูรีพบว่าการเลี้ยงแมวยังช่วยลดระดับความเครียดในคน หลังจากที่พวกเขานำผลการศึกษาของคนที่แต่งงานแล้วจำนวน 240 คู่ มาเปรียบเทียบและเห็นตรงกันว่า คู่แต่งงานที่เลี้ยงแมวจะมีระดับความเครียดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้เลี้ยง และจากการศึกษา 7,000 คนในมหาวิทยาลัย พบว่าการดูคลิปวิดีโอแมวที่เลื่อนผ่านหน้าจอฟีด Facebook หรือใน YouTube เป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับคนที่ดูและยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข้อดีของการเลี้ยงน้องแมว หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแมวแล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาไว้ในครอบครองนะคะ หรือถ้าหากไม่สะดวกที่จะเลี้ยงจริงๆ เชื่อว่าการดูคลิปแมวผ่านทาง YouTube หรือ Facebook ก็จะช่วยให้มีความสุข หรืออาจจะทดแทนการเลี้ยงได้ค่ะ หากเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวของน้องแมวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Laughing 생각이 안 들어 girls like stone. 어쩔 때는 했던 나쁜 생각도 다 떠나간 너의 밤에서 나만이 순수해진 것 같아 잠 못 자. Baby you're so like star.